สวน Sidagarden สวัสดีครับ วันนี้ก็เอาไม้ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ น่าสนใจแล้วก็มีความ สวยงามนะครับ ตัวนี้ก็คือต้นกระถินณรงค์ใบด่าง นะครับ ตัวนี้ก็ เหมือนต้นกระถินณรงค์ทั่วๆไป แต่ มันมีลักษณะพิเศษคือที่ใบของต้นกระถินณรงค์เป็นใบด่างนะครับเขาเรียกว่าด่างสเตียนะครับสเตียก็คือใบด่างในแต่ละใบเนี่ยมีความไม่เหมือนกันนะครับ มีลักษณะ เฉพาะตัวของแต่ละใบนะครับ คือ ใบที่ มันด่างเขาจะออกด่างสีออกเหลืองๆขาวๆนะครับ ใบของเจ้ากระถินณรงค์ใบด่าง กระถินณรงค์ใบด่างเป็นไม้โตเร็วนะครับ แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีในบ้านเราในประเทศไทยเรานะครับ ในพื้นที่เขตร้อนนะครับ ก็ประโยชน์นะครับ ที่เอามาใช้กันก็คือหลักๆก็คือใช้ ลำต้นนะครับ พวกกิ่งไม้เนี่ยมาใช้เผาถ่านนะครับ แล้วก็ความพิเศษก็คือใบของต้นกระถินณรงค์ใบเนี่ยคือใบมันด่างให้ความสวยงาม แล้วก็เพิ่มมิติให้ความแตกต่างนะครับ เมื่อมองนะครับ ซึ่งปกติใบกระถินณรงค์ก็จะเป็นใบสีเขียวนะครับ ดอกสีเหลืองๆนะครับ ตัวนี้มีใบสีเหลืองเขียวสลับกันสวยงามนะครับ